Bonjour, bienvenue dans mon compte YouTube. Aujourd'hui, c'est samedi seize. Oh, seize, non? seize. Oui, aujourd'hui, aujourd'hui, nous sommes le samedi seize janvier deux mille vingt et un. Dans la vidéo, il y a du vocabulaire et des phrases. C'est parti! C'est parti! ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามตีวีซ่าเพื่อนภาษาฝรั่งเศสนะคะ สำหรับในวันนี้ aujourd'hui วันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ในวิดีโอนี้ก็จะมีคำศัพท์แล้วก็รูปประโยคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฝึกทบทวน อ่านออกเสียงแล้วก็ดูรูปประโยคกันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นตอนที่สามนะคะ อี พี สาม ในเรื่องราวของ La salle de bain ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำว่ากันไปค่ะ แปรงฟันบ้วนปากกันนะคะ <laughs> พูดถึงบ้วนปากกลั้วคอนี่พี่ตีนึกถึงเสียง R เลยนะคะ R R คุณ คุณผู้ชมออกเสียงกันได้คล่องหรือยังคะ มาดูคำศัพท์กันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันตรงที่แปรงสีฟัน แปรงสีฟันนะคะ La brosse à dents La brosse à dents สังเกตนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ <laughs> ยังจำกันได้ไหม ถ้าเกิดว่าคำนามที่เป็นเพศชาย เราก็จะใช้ un Le หรือ du นะคะ คำว่าแปรงสีฟันเนี่ยเป็นเพศหญิงนะคะ แล้วก็เลยใช้คำนำหน้าคำนามว่า la หรือเราจะใช้ une หรือ de la ก็ได้นะคะ อย่างคำนี้ la brosse à dents ก็คือแปรงสีฟันนะคะ la brosse à dents ค่ะ ถ้าบ้านไหนมีเด็กนะคะ แปรงสีฟันสำหรับเด็ก เราก็จะบอกว่า une brosse à dents pour enfants. Une brosse à dents pour enfants. ยาสีฟันบ้างนะคะ ยาสีฟัน อ่านว่า Le dentifrice. Le dent เอาใหม่ Le dentifrice. Le dentifrice ก็คือ ยาสีฟันนะคะ ถ้าเป็นยาสีฟันเพื่อเด็ก เราก็เติม pour enfant ก็จะเป็น un dentifrice pour enfant ค่ะ เรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับน้ำยาบ้วนปากกันนะคะ พี่ตี๋มีสามคำศัพท์ให้เราได้รู้จักนะคะ คำแรกก็คือคำว่า le bain de bouche le bain de bouche คำที่สองก็คือคำว่า l'eau de bouche l'eau de bouche อีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า un rince bouche un rince bouche สามคำนี้นะคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ น้ำยาบ้วนปากคำต่อไปนี้นะคะจะเป็นเหมือนสเปรย์ให้ความสดชื่นนะคะ หรือจะเป็นสเปรย์ระงับกลิ่นปาก ถ้าแปลตรงตัวคำศัพท์นี้นะคะ ก็จะแปลว่าลมหายใจสดชื่นค่ะ ลองฝึกอ่านช้าๆก่อนนะคะ Le rafraîchisseur <laughs> D'haleine
Encore.
Encore นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Le rafraîchisseur d'haleine
Rafraîchisseur.
พอได้ไหมคะ คำนี้จะพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าบางคนก็ใช้ บางคนก็ไม่ใช้นะคะ อันนี้จะให้แบบความชุ่มคอ ฉีดนะคะ มั่นใจนะคะ ลองอีกรอบหนึ่งนะคะ Le rafraîchisseur d'haleine ลมหายใจหอมสดชื่นค่ะ คำต่อไปเป็นไหมขัดฟันนะคะ ก็จะอ่านว่า Le fil dentaire Le fil dentaire อีกรอบนะคะ Le fil dentaire ไหมขัดฟันนะคะ ทีนี้จะมีแบบขนาดพกพานะคะ เราจะบอกยังไงนะคะ ก็จะอ่านว่า format de voyage format de voyage อันนี้ก็คือสิ่งของนะคะที่เป็นขนาดพกพาค่ะ ลองดูรูปประโยคกันบ้างนะคะ Je me brosse Je me brosse les dents deux fois par jour. Je me brosse les dents deux fois par jour. ก็คือฉันแปรงฟันนะคะสองครั้งต่อวันสองครั้งต่อวันเช้าเย็นค่ะ <laughs> หรือเราจะบอกว่า Je brosse mes dents. Je brosse mes dents. ก็คือฉันแปรงฟันของฉันนะคะ mes เป็นพหูพจน์นะคะ เพราะว่าฟันเรามีหลายซี่นะคะ ค่ะ ใช้ได้สองแบบนะคะ ถ้าเราจะบ้วนปาก เราจะบอกยังไงนะคะ Je me rince la bouche. Je me rince la bouche. ฉันบ้วนปากนะคะ Avec un bain de bouche. Je me rince la bouche avec un bain de bouche. ฉันบ้วนปากด้วยน้ำยาบ้วนปากค่ะ หรือเราจะบอกว่า Je rince ma bouche avec un rince bouche. หรือเราจะบอกว่า avec de l'eau de bouche ก็ได้นะคะ Je rince ma bouche avec de l'eau de bouche. ต่อไปนะคะ ประโยคสุดท้ายนะคะ ตัวอย่าง Je prends des fils dentaires. Je prends des fils dentaires. ก็คือฉันใช้ไหมขัดฟันค่ะ และนี่ก็เป็น episode ที่สามนะคะ เกี่ยวกับแปรงฟันบ้วนปากต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์หรือรูปประโยค ยังไงลองฝึกทบทวนกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดรับชมแล้วต้องการที่จะติชม แลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือให้คำแนะนำสามารถบอกพี่ตีได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt à la prochaine. เช่นเคยค่ะ เราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะอืมค่ะ <laughs> D'accord.
K
Un rince.
H.
Un. <laughs> Un rince bouche เนาะ Un rin un rince.
Rince. Rince.